ต้องโทษน้ำจิ้มด้วยค่ะอร่อย อืม
อร่อยนะ
อร่อยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันกับช่องโอปอกินแหลกค่ะ วันนี้มากินหอยนา หอยโข่งใช่ไหม
หอยโข่งครับ
หอยโข่งกับหอยนาเดียวกันเนาะ
งานเดียวกัน
เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ ก่อนจะไปกินก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ มาค่ะ มาชิมกันเลย ผักก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ มีแค่แครอทกับอันนี้ค่ะ แล้วก็แตงกวา <laughs> นิดหน่อย ชิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็ก ปนปะปนกันไปเนาะ โอ้โห ใส่จะไม่ได้เรื่อง ไม่ไหว
ซ่อมนะซ่อมนะ อืม
ไม่ออก หอย ชิม
ซดน้ำจิ้มก่อน
อันนี้ไม่จิ้มน้ำจิ้ม ชิมหอยก่อน
อ่าอร่อย เผ็ด
จัดจ้าน
กรอบหอยก็กรอบ
ไม่ค่ะน้ำจิ้ม ข้นมาก
หอยใหญ่
น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ แซ่บจัด ไม้มันกินไม่ได้
หอมแข็ง
อืม ดึงเลยพ่อ ตัวเดียวคงไม่พอ
อืม อืมอร่อย
เต็มมาก น้ำจิ้ม สุดยอดเลย
จิ้มอร่อยมาก
ต้องโทษน้ำจิ้มด้วยค่ะ อร่อย อืม
อร่อยนะ
อร่อยมาก อืม
สำลักเลย โอ้ย เผ็ดมาก ขออนุญาต
อืม เผ็ดแต่ก็อยากเนาะ
อร่อย เป็นหอยที่อร่อยมาก
รอมานาน นี่ค่ะตัวเล็กๆอ่ะ แต่เนื้อเต็มมาก มาแล้วค่ะมากินด้วยกันค่ะ แซ่บแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ ไม่ไหวขอกินน้ำก่อน
เผ็ดจริง
เผ็ดมาก
เผ็ด
ไม่ไหวนะคะท่านผู้ชม อืม จิจ้ะ อืม เผ็ดอ่ะ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ตัวใหญ่ๆ
ตอนแรกคิดว่าไม่เผ็ด โอ้น้ำตาไหล
ทำไมเผ็ดอย่างเงี้ย ออกร้อนนะ
อืม
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
เผ็ดจริงครับ
หอยหวานหวานนะคะ นี่ค่ะหวานมาก
ดู
ผักอะไรก็แก้เผ็ดไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไส้ก็ไม่มีขม กรอบ กรอบมาก
แต่ไม่จิ้มก็ไม่อร่อยนะ
ผมกินเผ็ด เดี๋ยวนี้หากินยากนะครับหอยเนี่ย
อันนี้สั่งซื้อมานะคะ โลละร้อย สองโล ตัวใหญ่มั่งเล็กบ้าง น้ำจิ้มแซ่บมากค่ะ ดูด สำลัก
คืนสมองเนี่ยดูนะ
เผ็ดจนหุบปากไม่ลงค่ะ เผ็ดมาก
ห้าโลก็ไม่พอกินอร่อย
ตัวนี้ เกือบเน่า
ทำไม
มีกลิ่น
กินเลย
เกือบแล้ว เอาขอแตงกวาหน่อย
ผมกวางรู้เลย
แกเผ็ด อืม ขอกินน้ำก่อนค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอะ ไม่เผ็ด
อะไร
ไม่ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชม เผ็ดไม่ไหว
มันแสบ
ยอมแพ้ค่ะคลิปนี้ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เผ็ดมากค่ะ